สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็อยู่บ้านกันมากขึ้น ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เราจะได้จัดบ้านให้น่าอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่า ห้า เคล็ดลับการจัดบ้านให้น่าอยู่กันค่ะ เคล็ดลับแรกนะคะ เริ่มตั้งแต่ตื่นนอน ตื่นนอนทุกวันเนี่ย เราทุกคนนะคะจะต้องจัดที่นอนค่ะ จัดที่นอนให้เรียบร้อยทุกวันนะคะ ทุกเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาจะต้องจัดที่นอนก่อนค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือการจัดของในบ้าน จัดของในบ้านให้เป็นหมวดหมู่นะคะ หากล่องมาเก็บ หาชั้นมาวางนะคะ การมีชั้นแนวตั้งก็ช่วยได้นะคะ ที่จะลดการใช้พื้นที่ในการเก็บของ จัดของให้เป็นหมวดหมู่นี่สำคัญมากๆเลย จะทำให้เราหาของก็ง่ายขึ้น บ้านก็เป็นระเบียบค่ะ เคล็ดลับที่สามนะคะ ก็คือการทำความสะอาดทันที ทำความสะอาดทันทีในที่นี้หมายถึงว่าเวลาเราใช้พื้นที่ตรงไหน อย่างเช่นเราทำกิจกรรมในจุดไหนแล้วบ้านโซนนั้นมันเลอะเทอะนะคะ ก็ให้เราทำความสะอาดทันที หรือแม้แต่การรับประทานอาหาร รับประทานอาหารเสร็จเก็บล้างทันทีค่ะ คือเราจะไม่ค้างไว้ดองไว้นะคะ ทำความสะอาดทันทีทุกจุดที่เราใช้งาน ที่เรากิน เราก็เก็บล้างทันที เคล็ดลับที่สี่นะคะ ก็คืออะไรที่ไม่ได้ใช้เกินหกเดือนน่ะ ก็เอาไปบริจาคซะบ้าง หรือจะขายของเป็น เป็นของมือสองก็ได้ หรือจะทิ้งก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สิ่งของอย่างนั้นนะคะ อย่างเช่นเราจัดตู้เสื้อผ้าเนี่ยเปิดดูเลยเสื้อผ้าไหนที่แบบไม่ได้ใส่เกินหกเดือน แล้วก็แน่นอนว่าโอ้โหคงแบบคงไม่ได้ใส่ไปอีกนาน ก็เอาไปบริจาคให้คนอื่นใส่ซะบ้างนะคะ หรือจะไปโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตเป็นมือสองก็ได้นะคะ หรือจะเอามาเป็นผ้าเช็ด เอ่อ เช็ดมือเช็ดเท้าเช็ดอะไรก็ได้นะคะ คือ คือทำยังไงก็ได้ให้เคลียร์ของเหล่านั้นออกไปบ้างค่ะ เคล็ดลับที่ห้านี้ก็คือสำคัญมากๆเลย คิดก่อนซื้อของเข้าบ้าน เวลาเราไปช้อปปิ้งที่ไหนอะ อะไรๆมันก็น่าซื้อไปหมด ต่อไปนี้นะคะ คิดก่อน คิดก่อนนะคะว่าซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะจำเป็นจริงๆไหม ได้ใช้งานจริงๆไหม จำเป็นแค่ไหน ของที่มีอยู่ในบ้านเพียงพอหรือยัง จะต้องเอามาใช้หรือเปล่า จะต้องเพิ่มหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไม่ต้องซื้อค่ะ คิดก่อนซื้อของเข้าบ้านนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ คิดก่อนซื้อค่ะ นั่นก็คือ ห้า เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้บ้านเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้นนะคะ เป็นระเบียบขึ้น น่าอยู่ขึ้น แล้วเวลาบ้านเป็นระเบียบบ้านน่าอยู่เราก็มีความสุขขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขในการอยู่บ้านที่น่าอยู่ทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ